สวัสดีครับผม <laughs> เดินเล่นทุ่งนายามเย็นครับ มาฟัง เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงกา มีไหมล่ะเสียงกาไม่มี เสียงกบเสียงเขียด นี่ครับ กำลังร้อง ธรรมชาติยามเย็นครับผม ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ6โมงนิดๆครับ 18:00 นาฬิกานิดๆนี่ครับเดี๋ยวเดินออกมาดูก่อน บรรยากาศยามเย็น นี่ครับ แพนภาพให้ดูทุ่งนายามเย็น อากาศครึ้มๆบรรยากาศครึ้มๆเหมือนจะมีพายุครับ นี่ครับฟังเสียงกบ เสียงกบเสียงเขียด ธรรมชาติ <coughs> ประสานเสียงร้องแบบ โอ้ ฟังแล้วรู้สึก ธรรมชาติดีครับสบายใจ พักผ่อน นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นลอบครับ ลอบที่เจ้าของที่นาเขาเอามาใส่ไว้ดักปลาดักกบ นี่ครับ เดินชมธรรมชาติ ทุ่งนา ตามประสาคนต่างจังหวัดครับ นี่ครับ แต่ฝนตก พายุเข้าฝนตก ไม่แรงเท่าไหร่ครับ มันก็เลยทำให้แบบ น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ น้ำยังมีน้อยอยู่ แต่ข้าวเริ่มงามแล้วครับเริ่มงามแล้ว เดินดูธรรมชาติ ทุ่งนายามเย็น เสียงกบเสียงเขียด ให้ดูท้องฟ้า คืนนี้ก็ ฝนก็ น่าจะตกครับน่าจะตกเหมือนเดิมเพราะว่าพายุน่าจะยังไม่ออก นี่ครับ ลมเย็นๆสบาย 6 โมงกว่าๆ ใกล้จะมืดแล้ว นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอก สดชื่น เย็นๆ สดชื่น เย็นๆ สบายใจ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดินชมทุ่งนายามเย็นๆ นี่ครับ นี่ครับ น้ำก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เสียงกบเสียงเขียดธรรมชาติดีครับผม เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ครับ เดินกลับดีกว่าครับ เริ่มมืดแล้ว เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ครับ ก็วันหยุดกลับบ้าน ก็เดินเลาะทุ่งนาดูข้าวดูหญ้าตามประสาครับ นี่ครับ ข้าวกำลังงาม กำลังงามนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม บ๊ายบายครับ